สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งไทยนำครับผม การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบิดคำสิเว้าบ่าวลาวพี่น้อง คลิปนี้ก็เบิดคำสิเว้าคือกันพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่องไอ้หยังก็ไอ้ที่ว่าเป็นข่าวโด่งดัง สองสาม มื้อที่ผ่านมาแหละพี่น้อง เฮาก็เคยอัดคลิปลงไปแหละเนาะ เฮาก็นั่งเบิ่งอยู่พี่น้อง เพราะว่าที่ว่าคลิปที่ว่าหยังก็ลิงบ่ลิงยักษ์หรือว่าที่ว่าคลิปอยู่ที่ฝั่งลาวแหละ อยู่ที่อันแขวงไชสมบูรณ์เนาะ อยู่ที่ภูเบี้ยพี่น้อง ก็คือเฮาก็ติดตามไอ้ติดตามไอ้เรื่องนี้มาก็หลายมื้อเติบแล้วพี่น้องเนาะ ล่าสุดก็คือแบบว่ามันเขาเฉลยแล้วพี่น้อง มันบ่แม่นมันบ่แม่นลิงพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปนำกัน
แม่นแม่นแท้แม่นว่า
โอ้ยคิงคองตัวนั้นอยู่หันดีนี่นี่นี่
บอนนั่นแหละบอน
บ่อนนั้นเลยบ่อนนั้นเลย แม่เลยละโดดลงโดด นี่คิงคองนี่กำลังคิงคองเอาลงแล้ว
คือคนพี่น้องมันบ่แม่นลิงเนาะ คนก็คือสิรู้แหละพี่น้องเนาะที่ว่ามีคลิปออกมาแล้วที่เขาเจ้าไปไปถ่ายไปหยังก็จะเขาเจ้าไปถ่ายให้เบิ่งเลยพี่น้อง มันก็คือแบบว่ามันบ่แม่นลิงพี่น้อง ถ้าประเทศลาวมีลิงยักษ์หรือว่าคิงคองนี่ประเทศไทยก็คงสิมีไดโนเสาร์ <laughs> โอ้ยพี่น้องเฮาก็แบบว่าติดตามติดตามข่าวนี้มาก็พอสมควรอยู่เด้พี่น้องเฮาก็เบิ่งอยู่เนาะ แต่ว่าก็ล่าสุดก็ คืออย่างที่เฮาเว้ามันบ่แม่นลิงเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นคือแบบว่ามันเป็นคนพี่น้องเอ้ย ช่วงที่นักท่องเที่ยวเขาถ่ายติดนะเขาไปเที่ยวอะพี่น้อง มันอาจจะช่วงนั้นมันอาจจะมีหมอกหลายเนาะมีหมอกหลายแล้วแนมบ่ชัดเจนแบบว่า แต่จริงตอนเฮาเบิ่งคลิปแรกๆที่ออกมาคลิปที่โด่งดังอะพี่น้อง มันก็คือจะว่ารู้สึกว่ามันไกลเนาะไกลพอสมควร แต่ว่าเฮามาเบิ่งคลิปที่แบบว่า มันบ่มีหมอกมีหยังนี่แบบว่ามันค่อนข้างที่จะบ่ไกลได้เอิ้นหากันฮ้องหากันได้เนาะสามารถตอบกันได้เขาเจ้าฮ้องหากันหั้นเดะเขาเจ้าถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง อ่ามันบ่แม่นลิงเด้พี่น้องมันคือคนพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นลิง โอ้ยเนาะคือเฮาเว้าหั้นแหละถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าลาวเฮานี่มีลิงยักษ์หรือว่าคิงคองนี่ประเทศไทยก็คงสิไดโนเสาร์มันบ่แม่นลิงเด้อพี่น้องเด้อมันคือคนเนาะคือพี่น้องก็คงสิแบบ ติดตามข่าวนี้แหละเนาะเพราะว่าไผก็อยากรู้ว่าประเทศลาวเฮานี่แบบว่า มันมีลิงยักษ์หรือว่าคิงคองแท้บ่แท้จริงมันก็ มันเป็นไปบ่ได้มันสิมีมันสิมาแต่ไสเนาะพี่น้องเนาะก็คือแบบว่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ว่า มันอาจจะบ่แม่นลิง มันอาจจะเป็นคนเพิ่นน่ะก็แม่นความเพิ่นอีหลีพี่น้อง มันเป็นคนพี่น้องเอ้ยเฮาก็ยังเอะใจอยู่ว่าประเทศลาวนี่ คำว่าถ้ามีลิงยักษ์หรือว่าคิงคองนี่เฮาอยากรู้ว่ามันมาแต่ไสเนาะเพราะว่ามันคงเป็นเป็นไปบ่ได้อะพี่น้องเนาะ แบบว่ามันก็บ่รู้ว่าสิอธิบายจั่งใดแต่เท่าที่เฮาเบิ่งคลิปแรกๆอะคลิปที่ออกมาอะพี่น้อง มันก็ มันมีหมอกมีหยังเนาะ มันก็ทรงมันก็คล้ายๆลิงอยู่พี่น้อง คล้ายๆลิงอยู่แต่ว่าตอนเฮาเบิ่งฮะคือเฮาเว้าหั้นแหละมันตอนเฮาเบิ่งคือจะว่าบักไกลเนาะไกลแนมจนแบบว่า เพราะว่ามันคลิปนี้มันก็เป็นคลิปโด่งดังจนออกข่าวแบบว่าทางไอ้ ไอ้ทีวีหรือว่าช่องของฝั่งไทยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปที่ออก ออกข่าวทางฝั่งไทยนี่ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องถือว่าเป็นคลิปที่แบบว่าดังแฮงเนาะจนมีแบบว่าทางไอ้ช่องตามไอ้ทีวีของประเทศไทยนี่เอาสามารถมาทำข่าวทำหยังนี่ถือว่าเป็นคลิปที่น่าสนใจเนาะพี่น้องเนาะ คนแบบว่าคนอยากฮู้ว่ามันแม่นแท้บ่ลิงเนาะเฮาก็เฮาก็อยากฮู้เฮาก็ เบิ่งอยู่ว่าเออเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดมันสิเฉลยออกมาจั่งใดมันสิแม่นแท้บ่มันแม่นคิงคองแท้บ่มันแม่นลิงแท้บ่สุดท้ายมาก็ได้ฮู้ความจริงพี่น้อง <laughs> เบิดคำสิเว้าพี่น้องมันบ่แม่นลิงนะพี่น้องเด้อ มันคือคนพี่น้อง ช่วงที่เขาเจ้านักท่องเที่ยวที่เขาเจ้าไปเที่ยวถ่ายติดฮะ มันช่วงนั้นมันหมอกหลายเขาเจ้าถ่ายแล้วมันมันคือมันคล้ายๆลิงเลยเนาะแต่ว่า บ่ฮู้ว่าเฮาถ้าเกิดว่าเฮาไปไปบ่อนจุดๆนั้นแล้วเฮาถ่ายติดเฮาก็สิมีความคิดหลายอย่างอยู่เฮาสิคิดว่าเอออาจจะเป็นคนหรือเป็นลิงสองอย่างเลยเนาะแต่ว่าคนที่เขาเจ้าถ่ายติดเขาเจ้าก็คิดว่าเป็นลิงพี่น้องแต่ว่าสุดท้ายมาเขาเจ้าไปเบิ่งช่วงแบบ ช่วงแบบธรรมดานะพี่น้องแบบบ่แม่นยามมื้อเช้านะมันก็บ่ได้ไกลเด้พี่น้องก็สามารถฮ้องหากันได้เอิ้นหากันได้ก็ถือว่าบ่ไกลเนาะมันบ่แม่นลิงเด้อพี่น้องเด้อสรุปง่ายๆ <laughs> มันบ่แม่นลิงพี่น้องเอ้ยคลิปออกมาแล้วเฮาเห็นคลิปแล้วก็พี่น้องหลายคนก็ เอฟ ซี หลายคนก็คงสิเห็นคลิปนี้แล้วเนาะเพราะว่า ก็มีคนแบบว่าแชร์กันอยู่พี่น้อง ก็คือแบบตอนนี้ก็เฉลยแล้วพี่น้องมันบ่แม่นลิงเนาะมันคือคนพี่น้องคนแท้คนว่านี่แหละลิงบ่มีดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่ลิงตัวน้อยๆแน่ๆแหละลิงอยู่ลพบุรีบ่อยู่บ้านเฮาก็ถ้าอยู่ฝั่งไทยก็ลพบุรีบ่พี่น้องแม่นบ่ลิงอยู่ลพบุรีบ่เท่าที่เฮาถ้าเฮาฟังบ่ผิดได้ก็อยู่จังไอ้จังหวัดลพบุรีเนาะลิงหลายถ้าประเทศเฮาตามชนบทแถวแขวงสะหวันนี่ก็อยู่ที่บ้านอ่าบ้านดงเมืองพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เคยไปถ่ายอยู่ โอ้ยเฮาก็ลืมไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะในหันลิงหลายลิงพี่น้องบ้านดงเมือง ไอ้บ้านดงเมืองและแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตแหละบ่อนหันถือว่ามีบ่อนเดียวแหละที่ว่าลิงหลายที่สุดใน ในแขวงสะหวันพี่น้องอ่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็ เฮาก็สิจบคลิปแล้วเนาะก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้นำเนาะพี่น้องเนาะบาดนี้ก็คือสิบ่เห็นนั่นแหละในโลกโซเชียลพี่น้องขึ้นมาตามหน้าเฟซหรือว่าหน้า TikTok หรือหน้าโซเชียลต่างๆแหละที่เฮาเล่นเนาะเพราะว่า ก็ คือเฮาเว้าแหละ มันแบบว่าเฉลยแล้วมันสุดท้ายมามันบ่แม่นลิงพี่น้องมันคือคนพี่น้องจบข่าวแยกย้ายพี่น้องมันบ่แม่นแล้วในหน้าเฟซในหน้าหยังก็ในหน้าอันโซเชียลต่างๆก็สิบ่เห็นแล้วบาดนี้เพราะว่ามัน มันเฉลยเด้มันฮู้แล้วว่าเป็นหยังหั้นนะ อ่ะคลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงเท่านี้พี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับผม บ๊ายบายแยกย้ายพี่น้องเอ้ย ถ้าประเทศลาวมีคิงคอง ประเทศไทยคงมีไดโนเสาร์